วัดกุดแห่วัดดังในตำนานพี่น้อง วัดดังในตำนาน มีพี่น้องป้องปายถามหากันว่าเฮาเพิ่น เป็นจังไดน้อ ทางวัดกุดแห่เฮาบ่เคยเงียบเงียบไปเป็นเวลาปีหนึ่งพอดีเนาะพอเนาะ เป็นปีหนึ่ง จนได้ฮอดมื้อเวลาฟ้าเปิด ฟ้าสางฟ้าเปิดแล้วคนปีใหม่ ก็ว่าปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปีใหม่ มีแต่สิ่งงามๆเข้ามาในชีวิตปีใหม่ให้กระโดดโลดเต้นคือจัง กระต่ายนี่เพราะว่าปีนี้ปีกระต่ายพี่น้อง ปีนี้ปีกระต่ายให้ชีวิตกระโดดโลดเต้นเด้อ ให้พี่น้องปองปายเขาทั้งหลายมีความสุขสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ ได้ทั้งเงินได้ทั้งคำได้ทั้งอำนาจบุญญาวาสนาบารมีต่างๆให้เพื่อแผ่ถึงพี่ถึงน้องถึงป้าถึงลุงเบิด อ้าวบัดนี้ประกาศและประกาศ
ฟังฟังพี่น้องฟังฟังฟังปู่สิประกาศแล้วพี่น้อง
ประกาศและประกาศ ครับปู่นาคขอฮัลโหลโปข่าวเด้อ แจ้งข่าวบุญแจ้งข่าวดี ไปบอกพี่บอกน้อง FC แต่ละช่องแต่ละช่องกันแล้วกันเนาะเนื่องด้วยวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 ที่สีฮอดนี้เลขมันเลื่อนไปออกวันที่ 17 พี่น้อง วันที่ 16 ก็เป็นวันครูปู่นาคก็เลยถือโอกาสหยังถือโอกาสทำพิธีบวงสรวงที่วัดกุดแห่พัฒนารามบ้านนานกหงส์อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีเขาเนาะ หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นปิดไว้เป็นปีหนึ่งพี่น้อง เป็นปีหนึ่งปู่นาคก็บ่เข้าไปอีกจักเทื่อที่บ่เข้าไปว่าสัญญาใจสัญญาปากอีพอว่าอีกบ่โดดบ่นานดอกเด้ออาจสิได้เข้าไปซึ่งก่อนนั้นอีพอก็มาบอกเลข14ปู่นาค มาบอกเลข14ว่าเลขมึงเข้าแล้วเด้อเลข14แล้วนะ บอกพี่น้องคนมีเท่าไรเอาเบิดเลยอันนี้คือเรื่องจริงเข้าไปดูในคลิปของปู่นาคก็ได้มีเท่าไรเอาเบิดเลยมีเท่าไรเอาเบิดเลยออก14ของอีพออีหลี ออกพอออก14แล้วมื้อนั้นก็เลยว่าบ้าอีพอมาจากได้บอกโก้จาก4หน่วยพาเครื่องกลางแล้วก็เห็นเป็นสวยนี่มันว่าพาเครื่องกลางแดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง แดงจึงครึ่งก็เลยเข้าไปหาอีพ่อกับเอิญว่าได้ไปพบพ่อกับผู้ดูแลวัดวาอารามคืออีพ่อพงศักดิ์พร้อมด้วยเจ้าอาวาสกับปู่คำตา นะก็เลยว่าปู่นา เข้ามาวัดเด้อมาพลิกฟื้นคืนใหม่ให้พ่อแน่ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเขาแน่วัดวาอารามเขาเงียบเหงาไปโดนแล้ว บัดนี้เพิ่นเปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อวัดกุดแห่พัฒนารามปีใหม่เปิดแล้วพี่น้องเข้าไปกราบสักการะบูชาได้แล้วปู่นาคขอฮัลโหลโปข่าวบอกบุญ บอกบุญเพราะว่าปู่นาคก็มีกำลังศรัทธา อาที่สี่นำเงินไปทำพิธีบวงสรวงเทละแสนสองแสนเทละ50,000 60,000ได้ สิ่งที่ปู่นาคนักใจก็ได้ผ่อนไปแล้วได้แก่ มีเจ้าภาพบายศรีชุดใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ได้แก่น้องแพนกับแม่น้อย เป็นเจ้าภาพบายศรีให้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ราคาก็ 20,000 กว่าบาทเกือบ 30,000 ความเดินลูกนิดบายศรี ปู่นาคก็ดีใจโล่งไปแล้วบัดนี้ เหลือหยังบัดนี้พี่น้อง ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพประทัด ติดต่อได้เด้อทุกๆช่อง ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพหัวหมู ติดต่อได้ทุกๆช่อง ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพผลไม้ ติดต่อได้ทุกๆช่องพี่น้อง ให้แจ้งความจำนงจงใจมาแล้วให้ไปแต่ละช่อง ให้ไปร่วมกันวันที่ 15 ตอนเที่ยงเด้ออีแม่เด้อ แม่ละเด้อ อยู่พอสอยปอยห้าวก็ได้ เกตูก็ได้ วันที่ 15 ตอนเที่ยง สายเกตูได้จักบาท อีพ่ออีแม่ได้จักบาท ให้ไปร่วมกันเห็นกันอยู่วัดนั้น เพราะวันที่ 15 ปู่นาคจะไปนอนที่วัด ไปแต่งเครื่องได้จักบาท แล้วปู่นาคสิแต่งให้คนไปซื้อ เหลือเท่าไหร่ปู่นาคจะเอาไปเป็นเติมทุนของกลาง เสร็จสรรพเรียบร้อย เงินได้ทุกบาททุกสตางค์ ปู่นาคจะมอบให้แก่เจ้าอาวาสวัด และผู้ดูแลคณะกรรมการ เอาไว้หยัง เอาไว้ค่าน้ำค่าไฟ เพราะช่วงระยะวันเงินค่าน้ำค่าไฟก็บ่มีพี่น้องนะ บัดนี้ไปเบิ่งแล้ว สีแขกับว่าท่านนี้ <laughs> แขยังเป็นแขสีขาวยังทารองพื้นอยู่ ปู่นาคก็เลยว่า ถ้ามันเหลือ ถ้ามันได้อีหลีนั่นน่ะ เหลือจากให้เจ้าคณะกับปู่นาคสิไปวงว่า อันนี้ไปซื้อสีได้อ พ่อพงศักดิ์เด้อ อันนี้ให้ท่านพระครูเพิ่นไปดูแลว่าค่าเจ็บ อย่าลืมว่าคนเฮามันมีเจ็บมีเป็นมีป่วย เอาไว้เป็นค่ารักษา ขีลานะปัจจยเภสัชชาเนี่ยไว้ เพราะฉะนั้นแล้วบอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุง พี่น้ององค์ปาย โดยเฉพาะวันที่ 16 ปู่นาคจะให้ไปร่วมนำกัน ให้แต่งชุดขาวนะพี่น้องเด้อ ใส่ชุดขาว เมื่อนั้นปู่นาคจะไปทำพิธีบวงสรวงพลิกพื้นปฐพีขึ้นไหม ปู่นาคไปที่ไหนต้องเจริญที่นั่น เราไปด้วยใจไปด้วยศรัทธา สิมีผู้อยู่ดีๆ สิกล้าเอาเจ้าของไปเป็นตัวการันตีบ่ล่ะ ปู่นาคเห็นว่าพี่น้องมาไปมอบให้ปู่นาคเจ้าอาวาสวัด อีพ่อพงศักดิ์ เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าเฮือนเจ้าซาน เจ้าบ้านเจ้าซอง ทางบ้านนั้นโอ้โห มอบให้ปู่นาคเป็นผู้จัดการ ปู่นาคก็จัดการให้ สิขนของไปอยู่ประมาณจักสามเที่ยวพี่น้อง เครื่องบวงสรวง โต๊ะเก้าอี้ต่างๆ ปู่นาคที่แรกว่าสิเฮ็ดได้น้อยนี่แม่ครับ โอ้ย กูจะมีเงินใสเนาะ สิไปหาเฮ็ดตั้ง 40,000 50,000 เฮ้ย ว่าหนักใจแท้เนาะ ก็เลยวาจั่งซี้ ทั้งอีพ่อทั้งคนว่า คันเฮ็ดก็เฮ็ดใหญ่โลดเปียงลูก ลูกสิมีกำลัง กูลองประกาศไปก่อน <laughs> พอประกาศมื้อเดียวคืนเดียวพี่น้อง ได้เจ้าภาพใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ คุณจิรพรดวงชัยกับยลิศราดวงชัย น้องแพนกับแม่น้อย รับเป็นเจ้าภาพบายศรีให้ เงิน 20,000 กว่าบาทนะ ในราคา60,000โอ้ยปู่นาคโล่งอก ปู่นาคโล่งอก
พญานาค พญานาคเก้าเศียร แล้วก็บายศรีเก้าชั้น
โอ้พญานาคเก้าเศียรบายศรีเก้าสั้น
ค่ะ
ถ้ารวมไปแล้วพี่น้องนะเพราะนั้นเงินติดปากนาคและเงินทำอะไรต่างๆปู่นาคสีบาย จะเอาให้เข้าวัดให้วัดพี่น้องมาเอาเพื่อพ่อปู่นาคแล้วปู่นาคทำด้วยใจจริงๆแต่ปู่นาคทำด้วยใจจริงๆแต่นะขอร้องพี่น้องก็ไปให้เราผู้ละ5 บาทปู่นาคเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าบ่มีสลึงหนึ่งคือสิบครบ1 บาทถ้าบ่มีบาทหนึ่งก็คือสิบครบ10 บาทพี่น้อง FC แต่ละช่องหลายคนจะว่าผู้ละ10 บาทเนี่ยต้องได้หลายร้อยเติบอยู่ได้ผลไม้แน่ได้หัวหมูแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะประทัดใครอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีอำนาจวาสนามีบุญญาบารมีประทัดนะพี่น้องเด้อ ขอเจ้าภาพหลักๆยังไงผู้เดียวเท่านั้นละหมื่นนัดก็ได้ แจ้งความจำนงมาเอาหมื่นนัดเอาเดียวพอเป็นยังที่จะเอาเดียวพอจะให้มันมีหลายอันมาผล
เจตูประทัดเจตูนะ
เอา ประทัดเจตัวรับแล้วนะพี่น้องเด้อเอาสาธุสาธุสาธุเอาสนามบัดนี้ยังหัวหมูยังผลไม้นะพี่น้องเด้อ
เจตูรับเพื่อนนะ
เจตูครับเจตูพารวยรับประทัดหมื่นนัดนะพี่น้องเด้อโอ้ยดีใจดีใจ
ผลไม้ หัวหมู
หัวหมู
หัวหมูรับมานี่รับจัด
อ้าวหัวหมูรับมาดีชาแนลรับแล้วนะพี่น้องเด้อ จักหัวไม่เอาจักหัว
มันงาน
เอาสองหัวพอดีแม่
ค่ะ
เอาสองหัวสาธุนับนะพี่น้อง
สา
สาธุสาธุสาธุนะอีเวรับวันนี้เขารับเป็นหัวหมูสองหัวบัดนี้เหลือผลหมากรากไม้เด้อ
เทียนใช่
เทียนชัยกับผลหมากรากไม้ให้ประกาศซ้อยกันผู้ใดได้กันเท่าใดให้เอาไปร่วมกันคือผู้นาคว่านั่นแหละวันที่15ได้กี่บาทกี่บาทให้เอาไปรวมกันส่วนเงินที่อีแม่สิไปซื้อของหมูอีแม่ก็จัดการของหมูมาเก็บด่วนว่าที่เหลือพี่น้องก็ไปเอามากับมาร่วมกันเพราะว่าผู้นาคจะนำไปซื้อผลไม้ และเครื่องไหนมันขาดผู้นาคจะนำไปซื้อผลไม้ คำมันหลายหลายวะได้หลายครั้งแล้วผู้นาคสิเก็บไว้ เมื่องานเสร็จแล้วปู่นาคจะประกาศยอดเงินต่างๆและสิมอบให้วัด นะสิมอบให้วัดเพิ่นสำนักคนเฮาบ่มีอย่างหลายปู่นาคเฮ็ดด้วยจิตเฮ็ดด้วยใจบ่มีศรัทธาขอบคุณพี่น้องที่ส่ง จตุปัจจัยมาทั้งช่องปู่นาคก็ดีเนาะพี่น้องเราผู้ละ5 บาท10 บาท59 บาทก็ยังมีปู่นาคก็จะอายนี่20 บาทก็ยังมีปู่นาคก็จะอายเขาทำบุญเราจะอายใครพี่น้องบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นบุญบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นงานเป็นการเบิดเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้สิประกาศโชคดี เลขที่ปู่นาคเข้าไปเมื่อวันที่2เลขที่ปู่นาคเข้าไปขออีพ่อพระนั้นขอฝากตัวไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่างเต็มตัวขอไปทำคุณประโยชน์แก่วัดกุดแห่พัฒนารามเฮาก็เลยอธิษฐานจิตว่าอีพ่อเอ้ย ลูกมาขอ ขอกิน ขอสร้าง ขอพัง ขอแปลงอยู่ในวัดนำวาเขานี่ล่ะ ลูกบ่มีหยังมานี่ มื้อนี้บ่ขอได้สื่อสารหยัง เอาธูปอธิษฐาน ประกาศวันที่ 17 มกราคม 2566 เนี่ย ผู้บุญอยู่บางกอก ผู้บอกจะเป็นอีพรนี่แหละ จุดธูปได้ 305 นะพี่น้องเด้อ 305 มันเป็นเลขอีพอเนี่ย 05 เป็นเลขอีพอเนี่ยนะ เลขประจำตัวอีพอเนี่ยนะ 05 นั่นนะ ได้ 305 ได้พี่น้องเด้อ ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ส่วนเลขอีหลีแล้วเมื่อนั้นปู่นาคจะลงจอให้หลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จ ประกาศไปถึงพ่อร่างแม่ร่าง ลูกหลานที่อยากไปรำถวายเด้อ ปู่นาคบ่มีเงินให้เด้ ให้พี่น้องป้องปายถือว่าไปเอาบุญไปเอางาน ซึ่งกราบขอบคุณคุณมะเหมียว อยู่ในอุดรเด้อ สิไปรำถวายให้ พร้อมด้วยจตุปัจจัยจะไปร่วมทำบุญกับปู่ด้วย ปู่นาคก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุนำคุณมะเหมียว แล้วก็น้องแพน แล้วก็แม่
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดนะคะ ปู่นาคพลิกปัตตภีนะคะ โตนี้กุดแห่ต้องกลับมาดังนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าอีพ่อไปไสบ่ฮุ่งบ่เฮืองบ่เหลืองบ่ร่าง บ่เหลืองบ่เหลื่อม บ่แม่นอีพ่อปู่นาคเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ถ้าไปไสมาไส บ่อนนั้นต้องเจริญฮุ่งเฮืองเหลืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ 305 หรือ 503 หกประตูแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ตัวนี้พลิกปัตตภีกุดแห่ต้องกลับมาดังเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากขอต้อนไว้เนาะค่ะ พิจารณาบอกบุญเนาะค่ะ วันที่ 16 ผู้ใดสิไปร่วมงานนำอีพ่อปู่นาค ไปร่วมบุญก็เรียนเชิญเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ที่กุดแห่วรารามเนาะค่ะ กลับมาพลิกปัตตภีดังคือเก่าเนาะค่ะ ตำนานสามตัวแตกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงน้อยๆ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่ผู้สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ